ขอโอกาสคณะสงฆ์ ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชน ทุกท่าน ณ มหาสมาคมแห่งนี้ วันนี้พวกเราได้มาร่วมกันในการแสดงมุทิตา จิต กับท่านพระครูใหม่ ในเบื้องต้น ก็ขอแสดง มุทิตาจิต กับท่าน พระครู โกศลธรรมประโชติ ที่ได้ รับพระมหากรุณาธิคุณ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งสูงสุดของชีวิต ที่ พวกเราได้ มาชื่นชม หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมรับมาแล้ว ไม่ไป ไว้ที่วัดเลย ไม่ไว้ไปที่ วัดที่ตัวเองจำพรรษา ท่านพระครูโกศลธรรมประโชติ หรือว่าท่านอาจารย์มนตรี ท่านได้ เดินตามรอยของครูบาอาจารย์ ทำไมจึงบอกว่าเดินตามรอยของครูบาอาจารย์ก็เนื่องจากว่า ถ้า รับมาแล้วจะ นำเข้าวัดเลยก็ได้ แต่ครูบาอาจารย์ท่านมีธรรมเนียม บางครั้งบางที ท่านก็จะนำไปฝาก ไว้วัดเจ้าคณะผู้ปกครอง เนื่องจากว่าตัวเองยังไม่พร้อม เมื่อไปรับมาแล้วยังไม่ได้จัดสถานที่ยังไม่ได้ มี อะไรหลายๆอย่างไม่พร้อม ก็นำไปฝากไว้ กับครูบาอาจารย์เจ้าคณะผู้ปกครอง บางที่ บางรูปบางองค์ เกือบปีก็มี เกือบปีก็มีโบราณ ทำไมจึงนำไปฝาก ก็เนื่องจากว่าโบราณนั้นท่านมีคติว่า สมณศักดิ์ที่ได้รับพระราชทานนั้นเป็นของสูง เราเข้าใจว่าเป็นของสูง แต่ครูบาอาจารย์บอกว่าเมื่อเราได้รับของสูงเนี่ยถือว่าบุญ ใหญ่หล่นลงมาทับ เมื่อบุญใหญ่หล่นลงมาทับเนี่ย ผู้ที่ได้รับจะต้องมีบุญ นั่นก็หมายความว่า ผู้ที่ได้รับนั้นเมื่อได้มาแล้ว ก็ต้องทำบุญ ถ้ารับมาแล้วนำไป ไว้ในวัดตัวเองอยู่จำพรรษา บางครั้งบางทีก็จะทำให้ บุคคลผู้ได้รับ เกิดไม่สบายก็มี ป่วยออดออดแอดแอดก็มี เพราะสิ่งนี้เป็นบุญใหญ่ ครูบาอาจารย์ในโบราณท่านก็ ใช้วิธีทำปน เอาไปฝากไว้กับเจ้าคณะผู้ปกครอง เพื่อที่จะ ให้ตัวเองนั้น เตรียมสถานที่เตรียมอะไรหลายๆอย่าง เมื่อพร้อม ก็ค่อย มาอัญเชิญ หรือที่เราเรียกว่าแห่เอานั่นแหละ วันนี้ท่านพระครูโกศลธรรมประโชติ ก็ดี ญาติโยมชาววัดวารีอุดมก็ดี หรือว่า ใกล้เคียง ได้มีความพร้อมเพรียงกันอันที่จริงเราก็พร้อมตั้งแต่วันที่ 28 นั่นแหละ ที่เราไปรับที่วัดพระธาตุพนม แต่ วันนั้น ก็ยังมีอะไรที่ขรุขระอยู่ยังไม่เพียบพร้อม วันนี้ถือว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่าง ความเพียบพร้อมเกิดขึ้น เมื่อความเพียบพร้อมเกิดขึ้น ความเห็นต้องกันเกิดขึ้น พวกเราจึงได้มาอัญเชิญ เพื่อที่จะเข้าไปประดิษฐานไว้ เป็นมิ่งเป็นขวัญ เป็นที่ชื่นชมยินดี ของพวกเราในวัดวารีอุดมของเรา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย สมณศักดิ์นั้น เป็นเครื่องสักการะบูชาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์พระราชทานมาเพื่อ ที่จะทำการสักการะบูชาพระสงฆ์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ เพราะทำไมพระองค์จึงพระราชทานสมณศักดิ์ เพราะพระองค์ ไม่สามารถที่จะบำเพ็ญบุญกุศลเหมือนอย่างพวกเรา พวกเราอยู่ แต่ละถิ่นแต่ละแดน อยู่ ไกลกัน คิดถึงกัน นึกถึงกันเราก็ไปทำบุญที่นั่นที่นี่ได้ เมื่อเรา อยากจะไปทำบุญที่ไหนเราก็ไปได้สะดวก แต่ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น พระองค์มีภารกิจมากมาย พระองค์มีภารกิจมากมาย ไม่สามารถที่จะเสด็จ พระราชดำเนินไป ทั่วพื้นที่ ของประเทศได้ หรือแม้กระทั่งพระสงฆ์ ผู้ที่ มีความเสียสละ ไปทำหน้าที่ เผยแผ่พระศาสนาต่างประเทศ พระองค์ก็เห็นคุณงามความดีได้พระราชทาน พระองค์ก็ไม่สามารถที่จะเสด็จดำเนินไป ถวายเครื่องสักการะบูชาอย่างอื่นได้ เมื่อพระองค์ไม่สามารถที่จะ เสด็จไปแต่ละที่แต่ละแห่งได้ พระองค์ก็ได้พระราชทานสมณศักดิ์นี้เป็นเครื่องสักการะบูชา เมื่อพระองค์พระราชทานสมณศักดิ์มา พวกเรา ในฐานะที่เป็นศิษยานุศิษย์ญาติโยม ก็ถือว่าได้รับของสำคัญ ได้รับของสำคัญ เพราะฉะนั้นสมณศักดิ์นี้ถือว่าเป็นเครื่องสักการะบูชาของ ที่ในหลวงได้พระราชทาน ให้กับพระสงฆ์ผู้ทำคุณงามความดี ครูบาอาจารย์ของเราท่านพระครูโกศลธรรมประโชติ หรือว่าพระครูสังฆรักษ์มนตรี ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ก็เพราะ เป็นผู้มีคุณธรรม มีคุณงามความดีได้บำเพ็ญ สมณกิจบำเพ็ญสมณธรรม ตามสมควรแก่กำลังตามความสมควรแก่ ฐานานุโรภของตนเอง แต่สิ่งสำคัญนั้นก็คือ ท่านพระครูโกศลนั้น ท่านมีคุณธรรม อย่างน้อย ที่สุด มีอยู่5ประการก็คือ 1 สังฆโก เป็นผู้มีความเป็นนักสงเคราะห์ สังฆโกเป็นนักสงเคราะห์ สงเคราะห์ เพื่อนสหธรรมิก พระภิกษุสามเณร ไม่ใช่เฉพาะในวัดของตนเอง ช่วยเหลือเกื้อกูลงานพระศาสนา โดยเฉพาะเมื่อ ที่หลวงพ่ออดีตเจ้าคณะอำเภอมีชีวิตอยู่ก็เป็นทำหน้าที่ เป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอ เมื่อเป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอแล้ว ก็ย่อมมีความคุ้นเคย กับพระในต่างอำเภอ เมื่อมีการมีงานเกิดขึ้นในอำเภอแต่ละอำเภอก็ได้ไปช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไปสงเคราะห์กัน อันนี้คือในส่วนของคณะสงฆ์ ในส่วนของญาติของโยม ท่านก็ไม่ได้ ทิ้งให้ไม่ได้ปล่อยปละละเลย เมื่อคราวเกิด อุทกภัยน้ำท่วม ท่านก็ ช่วยเหลือเกื้อกูล ประสานงานประสานหน่วยงาน ประสานครูบาอาจารย์ต่างถิ่นต่างแดน ได้ นำข้าวสารอาหารแห้ง ไปมอบไปสงเคราะห์ ญาติโยมไปช่วยเหลือเกื้อกูลญาติโยม ใน ภายใน หมู่บ้านบ้างภายใน ตรงไหนที่น้ำท่วม อันนี้แหละคือ เป็นนักสงเคราะห์ ตัวเองทำไม่ได้ตัวเองไม่มีกำลังก็ประสาน คนโน้นคนนี้ประสานหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ อันนี้แหละคือหลักสำคัญ ประการที่สองนั้น ที่ ท่านพระครูมีนั้นก็คือมิตรอัคโร มิตรอัคโรนั้นแปลว่าก่อมิตร ก่อมิตรผูกมิตรไมตรี ทั้งกับเพื่อนสัตมิก ทั้งกับญาติกับโยม ไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร สร้างแต่มิตรสร้างแต่ ไมตรีกับคนโน้นคนนี้ คำว่าสร้างมิตรก่อมิตรนั่นก็หมายความว่าเป็นบุคคลที่มีจิตใจประกอบไปด้วยเมตตา คำว่ามิตรนี่แปลว่าผู้ที่มีจิตใจ มีเมตตา ดูญาติโยมสาธุชน ในวัด บ้านวังพ่อของเราหรือว่าวัดวารีอุดม สมัยก่อน มีพระเณรอยู่จำพรรษาปีละ5 รูปยังหายาก สมัยก่อนนะแต่ที่ท่านยังไม่ได้มาอยู่ที่วังพ่อ ไม่ได้มาอยู่ที่วัดวารีอุดม จะหาพระอยู่จำพรรษารับกฐิน5 รูปมันยาก ณ ปัจจุบันนี้ ทั้งพระทั้งเณร50เลย 50 รูปขึ้น อันนี้คือ เพราะอะไร เพราะท่านเป็นผู้มีเมตตานั่นแหละ ญาติโยม จึงได้นำลูกหลานมาฝาก ให้ท่านอบรมบ่มนิสัยอบรมบ่มเพาะ แนะนำสั่งสอนให้ ก็เพราะความเป็นผู้มีเมตตานี่แหละ นอกจากเพื่อนสาธมิกตามอำเภอต่างๆ ก็ ยังมีน้ำจิตน้ำใจมีมิตรมีน้ำจิตน้ำใจมีเมตตาต่อญาติต่อโยม ไม่ได้เลือกที่รักไม่ได้ผักที่สั่ง อันนี้คือคุณธรรมข้อที่2ของท่านพระครู ประการที่3 วัฏทัญญู ท่านบอกว่าเป็นผู้รู้ คำพูดเป็นผู้รู้เจตนาของ ผู้ขอ เป็นผู้รู้เจตนาของผู้ขอนั้นก็หมายความว่า ใคร มา สนทนาปราศัยมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ ไม่ต้อง อธิบายอะไรมาก เขา มีความประสงค์ อะไรไม่ต้องขยายความให้มาก ท่านรู้ว่าเจตนาของบุคคลนั้น เป็นอย่างไร ไม่ว่าเจตนาแม้กระทั่งการสนองงานของ เจ้าคณะผู้ปกครอง การสนองงานของ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ที่สูงขึ้นไปก็คือการสนองงานเจ้าคณะจังหวัด ตามลำดับ บางครั้งบางที เจ้านายหรือว่าผู้บังคับบัญชานี้ สั่งงานอาจจะไม่ขาดก็ได้ สั่งงานอาจจะไม่ขาดคำว่าสั่งงานไม่ขาดนั้น บางครั้งบางทีไม่ได้ขยายความมาก บางครั้งบางทีแค่บอกว่าเอาไปดูหน่อยท่านเลขาไปดูหน่อย ถ้าเขาบอกว่าไปดูหน่อย คืออะไร มีปัญหามีอะไรเกิดขึ้น ในอำเภอ หรือแม้กระทั่งไปช่วยเหลืออำเภออื่นๆอันนี้คือคำว่ารู้คำรู้คำพูด แค่คำไม่กี่คำ สามารถตีความหมายได้ สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้ให้ถูกต้อง ไม่ต้องพูดให้จ้ำจี้จ้ำไช ไม่ต้องพูดให้มาก ไม่ต้องพูดให้มาก อันนี้คือคุณธรรมข้อที่3 ประการที่4 คุณธรรมข้อที่4ก็สืบเนื่องมาจากข้อ1ข้อ2ข้อ3นั่นแหละ ก็เลยมาเป็นข้อที่4ก็คือ วีตัมมัชโล วีตัมมิชโล หรือว่ามัชโลก็ได้ แปลว่าปราศจากความตนี ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คนที่ มีความตนีไม่สามารถที่จะมีบริวารได้ ไม่สามารถที่จะมีพรรคมีพวก มีเพื่อนมีฝูงได้ ไม่สามารถที่จะมีลูกพระลูกเณรอยู่ด้วยได้ เพราะอะไร เพราะคนที่มีความตนีเนี่ย มันจะเป็นความเห็นแก่ตัว คนที่มีความตนีก็คือคนเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นถ้ามีคนที่มีความตนีจะไม่มีบริวาร แต่ ไม่ต้องขยายความอธิบายให้มาก ท่านพระครูของพวกเรา เจ้าอาวาสของพวกเรา ท่านพระครูโกศลธรรมประโชติเนี่ย ท่านเห็นทำให้ประจักษ์ ว่าท่านนั้นไม่ได้มีความตนี จึงมีแต่คนรัก มีแต่คน เข้ามาขออยู่กับท่าน ไม่ว่าจะเป็นลูกพระลูกเณร ที่วัดของเราที่อาตมาได้กล่าวนะว่า 50 รูป 60 รูป ปีนี้อาจจะถึง100ด้วยซ้ำไป วัดเล็กๆ นอกจากนั้นแล้วญาติโยม ชาวบ้านวังพอกก็ดี ชาวในเขตอำเภอพิบูลของเรา ก็ล้วนแล้วแต่ได้จิตได้ใจของท่าน นั่นก็หมายความว่าเมื่อ ท่านปราศจากความตนีนี่แหละ จึงทำให้เป็นที่รักของคนโน้นคนนี้ อันนี้คือคุณธรรมข้อที่4ที่มีอยู่ในตัวของท่านพระครู คุณธรรมข้อที่5ท่านบอกว่าเนตา วิเนตา อนุเนตา ทั้งสามข้อสามคำนี้ท่านรวมเป็นคำเดียว เนตาแปลว่าแนะนำ วิเนตาแปลว่าชี้แจง อนุเนตาแปลว่าตามไปชี้แจง ข้อนี้หมายความว่า ท่านเป็นผู้นำ มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำ ผู้นำในระดับความเป็นเจ้าวาด ผู้นำใน ฐานะความเป็น เจ้าคณะตำบล ผู้นำในฐานะที่เป็นเลขานุการ เจ้าคณะอำเภอ นำหมู่นำคณะ เป็นที่พึ่ง ของลูกหมู่ลูกคณะได้ เป็นที่พึ่งของญาติของโยมได้ สามารถแนะนำญาติแนะนำโยมได้ ไม่ใช่นำอย่างเดียว ยัง ชี้แจงด้วย ขยายความบางครั้งบางที คนเหล่านั้น มีชาวปัญญาไม่เท่ากัน ท่านก็ได้อาศัยวิเนตานี่แหละ ชี้แจง ขยายความ ให้ชัดเจน ขยายความให้เข้าใจ แนะนำคนโน้นคนนี้ อย่างเช่นลูกเณรอยู่ที่กับท่าน ก็มีความแตกต่างกัน ไม่ได้มี ปัญญาชาวปัญญาเสมอกัน บางคนก็ว่าง่าย บางคนก็กว่าจะว่าง่าย ต้องอาศัยความอดทน ต้องอาศัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แนะชี้แจงยังไม่พอแล้ว ยังตามชี้แจงอนุเนตา ตามชี้แจงก็คือจ้ำจี้จ้ำชัย พูดบ่อยๆว่าบ่อยๆ อย่างอาตมานี่ยังไม่ได้เลย พูดคำเดียวแล้วไม่ฟังแล้วก็หยุดแล้ว แต่ท่านไม่ใช่ ท่านพระครูโกศลไม่ใช่ ตามชี้แจงตามแสดงแนะนำ ทำให้เป็นแบบอย่าง อันนี้แหละคือคุณธรรมทั้ง5ข้อ ที่มีอยู่ในตัวของท่านพระครู เมื่อท่านมีคุณธรรม จึงเป็นสาเหตุให้ ท่านได้ รับเกียรติ ล้อเกียรตินี้แผ่กระจรไปในปรากฏ แก่สายตาของ เจ้าคณะผู้ปกครอง สูงกว่าท่านขึ้นไป ก็คือเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด เมื่อเห็นว่าท่านมี คุณธรรมมีผลงาน ก็ได้เสนอขึ้นไป เสนอขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเสนอ ไปแล้วก็ ทราบถึงนั่นแหละ พระเนตรพระกรรณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้พระราชทานสมณศักดิ์ ให้ท่านยกย่องท่านบูชาท่าน บูชาคุณธรรมของท่านพระครู ให้ท่านได้มีกำลัง กายกำลังใจในการทำงาน ให้ท่านได้มีกำลังใจกายกำลังใจในการดูแล วัดวาพระศาสนา มีกำลังกายกำลังใจดูแลญาติดูแลโยม เป็นที่พึ่งของญาติของโยม อันนี้แหละคือสิ่งที่ในหลวงได้พระราชทานมา เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรา ที่มาจากพิบูลก็ดี ที่อยู่ปากน้ำก็ดี ก็ล้วนแล้วแต่มาให้กำลังใจกันและกัน ให้กำลังใจกันและกันทั้งพระทั้งโยม มาให้กำลังใจกัน กำลังใจนี่แหละสำคัญที่สุด ดีกว่ายาหลายๆอย่าง บางครั้งบางทีบางคนป่วยไข้ ยารักษาโรคหรือว่าหมอบอกว่ารักษาไม่หายหรอก แต่ถ้าได้รับกำลังใจที่ดี อาจจะต้องไม่ใช้ยาก็ได้ ใช้กำลังใจนี่แหละเป็นเครื่อง รักษา เพราะกำลังใจที่เรามาวันนี้ถือว่ามาให้กำลังใจครูบาอาจารย์ มาให้กำลังใจ ในฐานะที่ พวกเราเป็นฝ่ายสนับสนุน ครูบาอาจารย์นักปราชญ์บัณฑิต ท่านได้กล่าวเรื่อง ความเป็นไปของพระศาสนาบอกว่าศาสนาของพวกเรานี้พุทธศาสนานี้มีองค์ประกอบสำคัญอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งเรียกว่าศาสนทายาท ศาสนทายาทก็คือท่านพระครูนี่แหละ ท่านพระครู โกศลธรรมประโชติ ลูกพระลูกเณรที่นั่งอยู่ในวิหารนี้ ล้วนแล้วเป็นศาสนทายาท เป็นศาสนทายาท ศาสนทายาท เหล่านี้มาจากไหน มาจากญาติจากโยมนั่นแหละ ก็คือลูกหลานของญาติของโยมนั่นแหละ ที่นั่งอยู่นี่ทั้งหมด ล้วนแล้วแต่เป็นลูกเป็นหลานของญาติของโยม อันนี้เรียกว่าศาสนาทายาท ส่วนสำคัญข้อที่สองก็คือศาสนา อุปถัมภ์ ศาสนาอุปถัมภ์คือใครคือญาติโยม พวกเขาที่นั่งอยู่นี่เบิดเรียกว่าศาสนาอุปถัมภ์ อุปถัมภ์เป็นภาษาบาลีถัมภะแปลว่าเสา นี่เสาอยู่ด้านหลังอาตมานี่ทั้งหมดวิหารนี่ ในท่านได้ใช้คำว่าถัมภะ ถัมภะแปลว่าเสา เสาคอยค้ำจุน เพราะมีเสาหลังคามันจึงไม่พัง เพราะมีเสาคานข้างบนมันจึงไม่หล่น มันค้ำจุนไว้ เพราะฉะนั้นศาสนาอุปถัมภ์นี่สำคัญ ญาติโยมเป็นเสา เสาค้ำพระศาสนา ให้ภูมิใจว่าพวกเราเนี่ยเป็นเสาค้ำพระศาสนา เป็นเสาหลักของพระศาสนา เพราะถ้าไม่มีเสาค้ำอย่างญาติโยมนี่ ศาสนาอยู่ไม่ได้ ศาสนาทายาทอยู่ไม่ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์วางหลักให้พวกเราเกื้อกูลกัน ระหว่าง ศาสนาทายาทกับศาสนาอุปถัมภ์นี่เกื้อกูลกัน ให้พวกเราได้เกื้อกูลได้เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันญาติโยมอุปถัมภ์ถาก คอยดูแลลูกพระลูกเณร ลูกเณรตั้งใจศึกษาเล่าเรียน บ่มเพาะบ่มตน ศึกษาธรรมะก็มา แนะนำญาติโยมในทางที่ถูกที่ควร ในทางที่ ไม่ ชักนำญาติโยมไปในทางที่เสียหาย เพราะฉะนั้นให้ญาติโยมได้ภูมิใจว่าเราเนี่ย ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่สำคัญในพระศาสนา เพราะได้ขึ้นชื่อว่าเป็น ศาสนาอุปถัมภ์หรือว่าเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนวัดวาพระศาสนา ถ้าญาติโยมไม่อุปถัมภ์ พระเณรที่นั่งอยู่ในวิหารเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ได้ ถึงแม้ว่า โลกมันเปลี่ยนไปอะไรก็แล้วแต่ เราจะบอกว่าหรือว่าพระเณรอาจจะบอกว่าสามารถซื้อกินได้ ถ้ามีเงินแล้วเงินมาจากไหนล่ะพระไม่ได้ไปทำงานเองนี่ พระไม่ได้ไป ทำสิ่งโน้นสิ่งนี้เองก็ทั้งหมด ล้วนแล้วมาจากญาติจากโยม เพราะฉะนั้น บุคคลที่สำคัญในพระศาสนาที่สุดก็คือญาติโยมนั่นแหละองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวางให้พวกเราได้ ดูแลกัน เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราจึงได้มาให้กำลังใจ ลูกพระลูกเณร ลูกพระของเราคือท่าน พระครูโกศลธรรมประโชตินี่แหละ ท่านเสียสละอย่างมาก เสียสละอย่างมากถ้าท่านอยู่เป็นฆราวาสท่านมีครอบมีครัวมี อะไร ของท่านท่านก็สบายของท่าน แต่เพราะท่านเสียสละ ยอมตัวออกมา เป็นเนื้อนาบุญให้พวกเราได้กราบได้ไหว้ได้ บำเพ็ญบุญเป็นกุศล ท่านอยู่ในวัดวาพระศาสนาเนี่ย หลายฟ้าละ หน้าฝนแล้ว20 กว่าฝนแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นคุณงามความดีเป็นความเสียสละ ถ้าท่านไม่ ออกมาอยู่วัดพวกเราก็ไม่ได้มาชื่นชมวันนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นายหลวงได้พระราชทาน ให้กับครูบาอาจารย์ให้กับเจ้าวาดของเรานั้นญาติโยมก็ถือได้ว่าได้พระราชทานให้พวกเรา ทั้งหมด ที่เป็นลูกศิษย์ของท่านที่เป็นผู้ อุปถัมภ์ค้ำจุนท่าน ไม่ว่าจะเป็นญาติโยมชาวบ้านหนองพอกหรือที่ไหนก็แล้วแต่ ที่มีความเคารพนับถือที่ให้การสนับสนุนท่าน ก็ได้ถือว่าในหลวงได้พระราชทาน สมณศักดิ์ มาเป็นมิ่งเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคุณงามความดี ได้ช่วยกัน เกื้อกูลพระศาสนาต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้ธรรมภาพได้ใช้เวลามาพอสมควร ขอนิมนต์ พระสงฆ์ทั้งหมด ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้น้อมจิตน้อมใจให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล นึกถึงคุณงามความดี ที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญตั้งแต่ต้นจนมาถึงปัจจุบันนี้ ขอพลานิสงส์ผลบุญทั้งหลายทั้งปวงนั้น ได้ถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ สมเด็จพระราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ขอให้พระองค์ทรงเกษมสำราญ สถิตเป็นมิ่งเป็นขวัญของประสบนิกรตราบนานเท่านาน อันหนึ่ง บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่พวกเราร่วมกันกระทำ จงเป็นพรชัย แด่ท่านพระครูโกศลธรรมประโชติ ขอให้ท่านพระครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย ขอให้พระครูนั้นเจริญงอกงามไพบูลย์ในบวรพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไป อันหนึ่งบุญกุศลอีกในส่วนหนึ่ง ขอเป็นปฏิการะตอบแทนญาติโยมสาธุชนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย ห่างไกลจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็เป็นไปชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ ประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุ วรรณะ สุขภละทุกทิพาลาติการจงทุกท่านทุกคนเทอญ